สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันทุกๆท่านครับ สวัสดีวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็พาพี่น้องที่เคารพนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งหมดนะครับมา แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์มีมือรองนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์มีมือรอง นี่ครับ พิมพ์นี้ก็จะมีมือรองนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนั้นมีแค่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์ ที่มีมือรองกับไม่มีมือรองนะฮะ บางคนก็จะแบ่งเป็นนิยม A นิยม B อะไรก็แล้วแต่แต่ให้เราเข้าใจว่ามีมือรองกับไม่มีมือรอง แต่ว่าขนาดนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วแบ่งแยกเป็นแค่สอง อ่าสอง สองแบบก็คือแบบมีมือรองกับแบบไม่มีมือรองนะครับ แต่บล็อกแม่พิมพ์นั้นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแยกย่อยออกไปอีกนะครับ วันนี้จะพามาศึกษาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพิมพ์แบบมีมือรองนะครับนี่คือมีมือรองนะฮะ สำหรับท่านพี่น้องที่มีองค์ความรู้นะครับในเรื่องของพระเครื่องมากกว่าอาจารย์นันก็ขอให้ผ่านช่องนี้ได้เลยนะครับ แต่พี่น้องท่านไหนที่ดูแล้วศึกษาแล้วดูแล้วภูมิความรู้ ยังไม่ถึงอาจารย์นันก็ขอให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เอาไปต่อยอดนะครับ เพราะว่าความรู้นั้นเอาไว้แบ่งปันเอาไว้ต่อยอด ความรู้นั้นไร้ฝั่งความรู้นั้นไม่สามารถนะครับที่จะเรียนและจบภายในวันเดียวนะพี่น้องครับ ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเฉพาะพระเครื่องนั้นต้องเรียนรู้จากหัวใจเป็นหลัก นะฮะเราไม่รู้หรอกเราจะเก่งวันไหนเราไม่รู้หรอกเราจะสำเร็จวันไหนนะครับแต่เรารู้ว่า ทุกวันที่เราส่องมันมีความสุขนะทุกวันที่เราส่องมัน หัวใจเบิกบานนะครับ เอาละครับได้เวลาสมควรขอนำพาพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันเข้าสู่การแบ่งปันความรู้ นะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับวันนี้พิมพ์มีมือรองนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั้นจะเป็นการหล่อแบบโบราณการหล่อแบบโบราณนั้นจะเป็นการขึ้นหุ่นเทียนทั้งหมดนี้คือทำเป็นหุ่นเทียนมาก่อนนะครับ ตกแต่งแม่พิมพ์อย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเก็บนะครับ เก็บ ข้างตะเข็บข้างอย่างเรียบร้อยเลยจริงๆแล้ว เป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ประกบนะครับแล้วก็มีตะเข็บนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพิมพ์นิยมนี่จะเก็บอย่างเรียบร้อยเลยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่คือความประณีตเรียบร้อยของพิมพ์นิยมนะฮะจะเก็บเรียบร้อยเลยปึ๊บเก็บเรียบร้อยนะครับ แล้วมีการต่อช่อนะครับเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อนะครับช่อที่จ้ำที่ต่อไปนี้ครับ อ่าก็จะ ลักษณะของการจ้ำก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือถูเอาพระองค์เนี้ยที่เป็นเทียนนะฮะถูถูถูกับวัสดุที่เป็นอาจจะเป็นความร้อนอาจจะเป็นสังกะสีหรืออาจจะเป็นสแตนเลสกันแล้วก็แล้วแต่นะครับจุ่มความร้อนแล้วถูถูแล้วก็ใช้เทียนที่จะเป็น ที่จะเป็นช่อเนี่ยครับจุ่มความร้อนเช่นเดียวกันอาจจะเป็นน้ำอุ่นหรืออะไรก็แล้วก็มา จิ้มนะฮะจิ้มเพื่อติดกันนะครับจิ้มปุ๊บเข้าไปจิ้มเปดเข้าไปพอจิ้มปุ๊บมันก็จะเปดออกไปมันก็จะบานออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัดช่อออกมาลักษณะช่อจะต้องไม่กลมนะฮะ ถ้ากลมสามร้อยหกสิบองศาส่วนตัวจะนันวางนะครับพี่น้องจะจับก็นานาจิตตังนะฮะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของการจิ้มเข้าไปแล้วมันจะต้องเปดออกมันจะต้อง ไม่กลมนะครับแต่จริงๆแล้ว ตัวเชื่อมนะครับก็คือ เดือยหรือว่า ก้านช่อนี้มันกลมนะฮะ แต่มันไม่กลมเฉพาะตรงที่มันจิ้มแล้วมันเปดออกนะครับพี่น้องครับมันก็เลยไม่กลมเพราะนั้นตัดออกมาตัดช่อออกมาแล้วด้วยตะไบด้วยอะไรแล้วมันก็จะไม่กลมนะครับมันจะเปดออกอย่างนี้นะครับ เรามาดูพุทธศิลป์ตั้งแต่ด้านบนเลยศีรษะนะครับ องค์นี้จะเป็นลักษณะบาทคว่ำเห็นได้ชัดเลยว่าบาทคว่ำนะครับเป็นทรงบาทนะฮะเป็นทรงบาทคว่ำเห็นไหมฮะ นี่ขยายก็พอพอพอชัดนะพี่น้องต้องทำมือนิ่งๆเห็นไหมครับเป็นทรงบาทคว่ำ องค์นี้เห็นไหมครับมี สิ่งที่เป็นสิ่งที่พิเศษมากก็คือลักษณะของ น่าจะเป็น แร่เหล็กน้ำพีนะครับที่ เขาเรียกว่าฝังอยู่บนศีรษะนี้นะครับเห็นไหมครับ จะฝังอยู่อย่างนี้แล้วยิ้มเลยหลายท่านยิ้มเลยครูบาอาจารย์บอกว่าโอ้โหยิ้มได้เลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ฝังอยู่แบบนี้ แล้วเนื้อโลหะเป็นไงครับตกสะเก็ด มีการตกสะเก็ดมีการ เขาเรียกแตกโบราณมีการตกสะเก็ดแบบนี้แสดงว่าเนื้อโลหะเก่าข้างในก็จะสุกปังนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องเนื้อสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แร่เหล็กน้ำพีเห็นไหมครับฝังอยู่บนศีรษะอันนี้สุดยอดเลยแล้วก็ลักษณะศีรษะจะเป็นลักษณะบาดคว่ำ <coughs> ไม่กลมไม่แบนนะครับคือสี่เหลี่ยม บวกกับกลมบวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูและกลายเป็นออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ ไม่กลมไม่แบนนะฮะ ถ้าตะแคงฝั่งนี้เราจะเห็นความโหนกนูนของหน้าผากเล็กน้อยเห็นไหมครับความโหนกนูนของหน้าผากเล็กน้อยนะฮะ ด้านหลังท้ายทอยนั้นจะไม่ถุยนะพี่น้องครับ เป็นพระชนิดเดียวที่ ด้านหลังนั้นศีรษะไม่ถุยแต่จะปาดลงมาเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้เห็นสะบัก อย่างชัดเจน ร่องหูสองข้างนะฮะฝั่งขวาเนี่ยเป็นลักษณะร่องหูที่แบบว่า <coughs> เป็นหูเป็นร่องอย่างชัดเจนนะครับมีสะบักแต่ฝั่งซ้ายไม่ใช่นะครับฝั่งซ้ายจะปาดลงไปแล้วก็ ใบหูกับใบหน้าเนี่ยขอบคุณท่านต้อมพระบ้านนะครับกรุณามอบกุหลาบให้ขอให้ท่านมีโอกาสครอบครองพระแท้พระสวย นะครับดังที่ท่านปรารถนานะครับ นี่ครับจะมีการปาด ชิดกับร่องหูเลยฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนี่ครับ ลักษณะของใบหน้านะครับใบหน้าของท่านก็จะเป็นตาเนี่ย สูงต่ำไม่เท่ากันตาขวาเนี่ยสูงตาซ้ายต่ำใต้ตาเนี่ยเป็นลักษณะรอยกรีดแต่งนะครับ จมูกเนี่ยดั้งจมูกจะยุบทุกองค์นะครับเป็นส่วนเดียวที่ไม่แต่งก็คือดั้งจมูกนะดั้งจมูก จมูกจะบานปลายจมูกบานเป็นชมพู่แก้มตุยๆทั้งสองข้างแต่ว่าแก้มด้านขวาเนี่ย คือ ไม่สูงนะแต่ว่าพื้นที่แก้มมากกว่า แก้มด้านซ้ายนะครับ ตุยสูงขึ้นมาแต่ว่าเนื้อแก้มน้อยกว่าด้านขวาเล็กน้อยเป็นพระที่มีปากลักษณะยิ้มมายิ้มแบบเมตตานะครับ อ่าก็มีการกรีดแต่งในปากด้วยทำให้บางองค์ที่ไม่มีคราบกรุคราบสนิมขุมคราบอะไรที่ติดไปก็จะเห็นลักษณะการแต่ง และเป็นพระที่มีคางตุยๆนะฮะคางตุยๆทุกองค์เลย ซอกใต้คอนี้จะลึกมากนะครับถ้าซอกตื้นๆวางเลยพี่น้องครับซอกจะลึกมากนะครับ ลึกทุกองค์นะครับลึกมากๆและเป็นที่ดูความเก่าดูลักษณะดินขี้เบ้าดูลักษณะสนิมนะครับขอบคุณท่านเจ๊กนะฮะแต่กรุณามอบ มอบดอกกุหลาบนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ นี่ครับซอกใต้คอจะต้องลึก ถ้าซอกตื้น แล้วก็เกลี้ยงเกลาเลยไม่มีลักษณะคราบอะไรเลยนะครับซอกตื้นเกลี้ยงเกลาสะอาดเอี่ยมอ่อง สำหรับอาจารย์นันวางนะครับสำหรับพี่น้องจะหยิบก็ไม่ว่ากันนานาจิตตังนะครับ แต่สำหรับอาจารย์นันวางเพราะนั้นซอกคอต้องลึกนะครับลักษณะใบหูจะเป็นลักษณะจีบ นะเป็นจีบแล้วก็มีร่องตรงกลาง ความกว้างด้านหน้าจะแคบด้านหลังหูจะกว้างกว่าเห็นไหมครับจะบานออกนะ เป็นจีบนะฮะข้างหลัง บานออกข้างหน้าแคบตรงกลางเป็นร่องนะหูจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เป็นลักษณะปีกกาปะบ่ายาวลงมาปะบ่านี่ครับ ทั้งสองข้างเลยนะเห็นไหมเป็นจีบ หูเป็นจีบตรงกลางเป็นร่อง นะด้านหน้าเป็นลักษณะเป็นเล็กนะครับจีบบางเล็กด้านหลังเนี่ยกลางออกหนาเห็นไหมครับ นะยาวลงมาปะบ่านะครับนะเป็นลักษณะปีกกาปะบ่านะฮะ ลักษณะของอะไรอีกครับลักษณะของสังกเอาสังกติสังกติหนานูนใหญ่นะนูนเด่นเลยครับหนานูนใหญ่โอ้โหเนื้อพระองค์นี้นะครับ เราได้เลยครับเราได้การ การการหกการไอการหดการเหี่ยวการแตกรั่นการการแตกราน หรือการตกสะเก็ดอย่างนี้แสดงถึงโลหะที่มีความเก่าถึงอายุนะครับก็จะมีลักษณะของการ ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นผิวที่มีการเหี่ยวการย่นการแตกรานอย่างนี้ลักษณะเป็น ตะข่ายตะข่ายแบบนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้สังกติหนานูนใหญ่นะครับหนานูนใหญ่จริงๆเด่นเลยนะครับ หนานูนใหญ่เด่นเลยแต่ว่าทั้งสองข้างนั้นขอบทั้งสองข้างจะเว้าแหว่งนะครับเว้าแหว่งนะครับดูดีๆจะเว้าแหว่งนะครับ เว้าแหว่ง แล้วก็ข้างล่างจะสอบเข้า ฝั่งนี้ก็เว้าแหว่งนะครับเห็นไหมครับไม่ได้ลงมาตรงๆนะครับไม่ได้ลงมาแบบ โค้งก็โค้งเรียบๆไม่ใช่นะครับจะเว้าแหว่งแล้วก็สอบเข้านะครับ ริ้ว ริ้วจีวรนะครับฝั่งนี้จะมีการกรีดแต่งนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่จะกรีดแต่งเส้นที่ห้าที่หกติดกันไม่กรีดแต่งนะครับเพราะฉะนั้นมีการกรีดแต่งจะมีความคม ถ้าหากว่าพระองค์ไหนเราดูแล้วริ้วจีวรไม่มีความคมส่วนตัวจะนันวางนะครับแต่พี่น้องจะหยิบก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นพอเรารู้ลักษณะของการสร้างนะฮะประวัติของการสร้างนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่านะครับไม่ได้มีการจดบันทึกนะครับเป็นเรื่องเล่าของครูบาอาจารย์เป็นลักษณะของการเรียนรู้สืบต่อกันมานะครับว่ากรีดแต่งด้านนี้แล้วเราก็ดูเนื้อเราดูองค์พระเป็นหลักก็ เข้ากับคำบอกเล่าที่ผ่านมาก็คือมีการกรีดแต่งทำให้มีความคมนะฮะริ้วจีวรฝั่งนี้ แต่ฝั่งขวาในริ้วจีวรจะไม่ค่อยมีการกรีดแต่งพอไม่มีการกรีดแต่งก็จะขาดความคมใหญ่แต่ไม่คมเห็นไหมครับริ้วจีวรฝั่งขวานี่ฮะเห็นไหมครับ อ่าลักษณะการวัดทิ้งแขนนะครับแขนแขนขวานั้นจะสวยงามหนานูนใหญ่ทิ้งลงมานะครับโอ้เป็นลักษณะสวยงามแล้วข้อพับพับจริงๆนะครับพับเข้าไปจริงๆท่อนที่สองก็สวยงามแกไม่พิมพ์ได้สวยงามมาก แล้วก็ท่อนที่สามตรงข้อมือเนี่ยจะเป็นลักษณะข้อ และตรงมือนี้จะแอ่นดุ้งขึ้นไปเล็กน้อย และถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็จะไม่เชื่อมกันเลยแต่ว่าจะมีติ่งเล็กๆเชื่อม พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์มีมือรองเห็นไหมครับปรากฏมือรองของมือด้านซ้าย เห็นไหมครับปรากฏมือรองของมือด้านซ้ายอย่างเด่นชัดเลยเห็นไหมนี่ครับ อันนี้คือพิมพ์มือรองนะครับ เราดูลักษณะของการวางเข่าวางขา การวางเข่าวางขานั้นจะเข่าหนานูนใหญ่แต่ว่าเข่าด้านเนี้ย อ่าเข่าด้านซ้ายเนี่ยจะลู่ลงด้านขวานี่จะนูนกว่านะครับ ขานะครับขาขวาวางพาดมานิ้วเท้าเนี่ยเรียงสวยชัดเจนเลยนะนิ้วเท้าเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกัน ลักษณะของการวางเท้าอ่าเท้าซ้ายนะครับเท้าซ้ายเนี่ยตาพระอินทร์จะไม่ชัดนะพิมพ์มือรองนี่ตาพระอินทร์จะไม่ชัดตรงนี้ตำหนิตรงนี้นะครับเรามาดูกัน อันนี้เข่าขวาหนานูนใหญ่เห็นไหมครับ นะนูนใหญ่ ขาวางพาดมาแล้วก็นิ้วนิ้วเท้านี่เรียงสวยเลยเห็นนิ้วโป้งนะครับเรียงเป็นลักษณะนิ้วชัดเจนฝ่าเท้านะฮะ เข่าซ้ายลู่ลง ลักษณะของตาพระอินทร์ตรงนี้จะไม่ชัดเห็นไหมครับจะไม่ชัดนะฮะ ลักษณะของฐานนะครับฐานเนี่ยจะฐานของพิมพ์นิยมนี่จะเรียบร้อยคือความหนาเนี่ยมันจะค่อยๆมันจะเสมอกัน แต่ว่าแต่ถ้าเป็นฐานพิมพ์ขี้ตามันจะใหญ่นะพี่น้องครับมันจะไม่เสมอกันเพราะว่ามันเป็นการหล่อทีละองค์พิมพ์ขี้ตาอันนี้หล่อทีละทีละช่อนะครับก็จะทำฐานที่คือบางก็จะบางเสมอกันอย่างนี้แหละครับหนาก็จะหนาเสมอกันแล้วก็จะเทราดลงมาจากข้างในนะครับจะเทราดลงมาจากข้างใน นี่ครับจะเทราดลงมาจากข้างใน ตรงนี้ก็มีดินขี้เบ้านะครับดินขี้เบ้าดินจากการหล่อนะครับเทราดลงมาจากข้างใน เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับหลังเนี่ย ริ้วจีวรฝั่งเนี้ยฝั่งขวานี่ก็จะมีหกเส้น เส้นที่หนึ่ง สอง สามติดกันเส้นที่สี่ลึกเส้นที่ห้าสูงกว่าเส้นที่สี่เส้นที่หกเล็กๆนะครับ สังกตินี่วางผ้ายาวมาอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะของเส้นขอบนี่ชัดเจนมากขอบริ้วจีวรกับแขนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยริ้วจีวรมีเจ็ดเส้นนะครับเรียงสวยงามนะครับสังกติเนี่ยจะตั้งเป็นองศาเป็นมุมขึ้นมาเลยตั้งขึ้นมาเลยนะพี่น้องครับเรามาดูกัน เห็นไหมครับ ริ้วจีวรสวยเลยนะครับเส้นที่สองที่สามติดกันเส้นที่หนึ่งไม่ติดนะครับ สนิมที่เป็นเขียวๆนะก็คือ <coughs> สนิมที่เกิดขึ้นภายหลังนะครับเป็นสนิมที่เกิดขึ้นภายนอกนะฮะ สนิมที่ภายในจะเป็นสีแดงเรื่อยๆนะครับสีแดงเรื่อยๆสีดำนะฮะสีออกเป็น สีเงินเงินนะครับนั่นมาจากส่วนผสมที่เป็นแร่ทองแร่เงินนะครับหรือว่าแร่อย่างอื่นนะครับ แต่สนิมเขียวๆนี่เกิดจากความชื้นเป็นสนิมขุมภายนอกนะพี่น้องครับ ลักษณะไอ้ที่เป็นเหลืองๆอะไรพวกนี้ก็จะเป็นดินขี้เบ้านะครับถ้ามันโดนไฟมากอะไรมากมันก็จะดำนะพี่น้องครับเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของ ริ้วจีวรสวยงาม สังกตินูนเด่นตั้งขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้มีเจ็ดเส้นเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงาม ฐานเนี่ยเป็นจุดที่เราใช้ดูเห็นไหมครับลักษณะของรอยตรงกลางนี้ก็จะไม่กลมอย่างที่อาจารย์นันบอกตอนแรกมันจะเป๊ดออก เพราะฉะนั้นถ้ากลมสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย เราไม่คุยนะอาจารย์นันไม่ไม่ไม่ยุ่งนะฮะ ถ้ามันกลมผิดปกตินะครับเรามันมันน่าจะใช่จากการจิ้มแล้วก็ปาดนะครับตรงนี้จะต้องไม่กลมเห็นไหมครับรูปร่างมันไม่กลมซะเลยแล้วก็มีลักษณะขอบที่แยกออกจากพื้นเนี่ยมันจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยุบลงไป นะฮะมันต้องมีส่วนนี้ถ้าเสมอกันเปรียบทุกอย่างเนี่ยก็คือตัดชิดแต่ว่ามันก็ต้องแยกมีส่วนที่แยกออกไปได้ว่า ยิ่งถ้าตัดไม่ชิดมากอย่างนี้เราก็จะเห็นลักษณะขอบแล้วก็มีพื้นที่ยุบลงไปบ้างและในพื้นที่ยุบนี่ก็จะมีลักษณะของ อ่าเศษของ ทรายของอะไรที่มันฝังเข้าไปนะครับหรือแม้แต่ดินขี้เบ้าต่างๆสนิมต่างๆแล้วก็ดูลักษณะของฝีตะไบ นะฮะซึ่งมันจะมีลึกตื้นลึกตื้นนะฮะมันจะ มันจะแตกต่างจากถ้าเป็นของที่ไม่ใช่ของปลอมเขาจะใช้หินเจียหินเจียมันจะเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นการตะไบเนี่ยมันจะมีตื้นลึกเห็นไหมครับเรามาดูกัน เห็นไหมครับร่องร่องจะมีตื้นมีลึกเห็นไหมครับ จะมีร่องตื้นร่องลึกเห็นไหมร่องตะไบโบราณ ลักษณะของขอบจะเป็นขอบแล้วมีมีลักษณะของสนิมมีลักษณะของ อ่าลักษณะของหินหรือดินขี้เบ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแร่หรือน้ำพีที่ฝังอยู่นะครับองค์นี้สวยนะครับ ส่วนตัวจนันมองว่าสวยนะครับมีมิติสวยงาม นะครับอันนี้ก็คือเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาแบ่งปันความรู้เพื่อพี่น้องไปต่อยอดนะพี่น้องครับ ความรู้มีไว้แบ่งปันนะครับผู้ไหนที่ คิดดูแล้วนะครับองค์ความรู้ยังไม่เท่าอาจารย์นันก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ไปต่อยอดแต่ท่านพี่น้องท่านไหนที่เก่งแล้ว เป็นระดับอาจารย์แล้วก็ผ่านได้เลยไม่ต้องเสียเวลากับช่องอาจารย์นันนะครับ งดดราม่าด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราถือว่าทุกคนมีอาจารย์นะครับเรามองโลกแง่บวกนะครับอันไหนที่เรารู้แล้วก็ผ่านยังไม่รู้ก็ต่อยอดนะครับ แต่ต้องเอาไปพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของพี่น้องอีกทีนะพี่น้องครับ ไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกครับมีแต่ พอถึงจุดจุดหนึ่งก็แข่งกันที่ความดีงามเท่านั้นเองนะครับความรู้เรียนทันกันหมดครับ ความรู้เรียนทันกันหมดแตกต่างกันที่คุณงามความดีนะครับ ขอพี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญครับคลิปสั้นๆวันนี้เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ